สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 วันนี้ครูต้านะครับจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับ สดๆล่าสุดนะครับผม ก่อนที่จะสิ้นปีแล้วก็จะสอบยุ่งยากมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ
เปลี่ยนเกียร์ที่สอง สาม กระบะคันนั้นพร้อมชิดขอบทางต่อครับ คันต่อไปเข้ามานำรถเข้ามากระจกซ้ายขวาเปิดเข็มขัดนิรภัยครับเขายังไม่ออกเลยครับคุณจะรีบไปไหน เปลี่ยนเกียร์ที่ห้าเขายังไม่เสร็จของเขาเลยคุณจะถอยไปทำไมคุณครับ เดินหน้าไปรอครับเดี๋ยวผมจะบอกคุณเองครับผม พร้อมไปชิดขอบทางต่อได้เลยครับไม่ลงมาดูก็จับรถออกจอดรถเอกสารมายื่นรับใบนัดครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆทำคันนี้พร้อมถอยครับคันนั้น
ต่อไปนี้นะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับไม่มีเวลามาสอบนะครับผมแนะนำให้สอบเลยนะครับไม่งั้นคุณจะยุ่งยากมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ระบบการจัดการต่างๆก็จะยากมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ว่างหาเวลามาสอบด่วนเลยนะครับ อย่าคิดเยอะอย่าคิดนานอย่าไปถามคนข้างบ้านนะครับผม ก็รีบๆเลยครับหาเวลาส่วนตัวมาสอบนะครับผม
เข็นขาวคันนั้นพร้อมชิดขอบทางต่อครับ นี่ละเวลาอธิบาย แต่ละท่าแต่ละท่าทำยังไง คุณจะทำยังไงทำต่อครับอธิบายไปแล้วครับผมรถเก๋งครั้งใช้โอกาสตัวเองให้คุ้มครับคุณจะตั้งลำยังไงแล้วแต่คุณครับใช้โอกาสตัวเองให้คุ้ม เปลี่ยนเกียร์ที่หนึ่ง สอง เดี๋ยวเรียกให้มาพื้นที่ตรงนั้นจะได้รถอีกหลายคันอยู่ครับให้ล้อหน้าคว่ำสันเนินไว้ รถคุณจะไม่ไหลลงไปนะครับแล้วจอดรอสักครู่ครับเดี๋ยวเรียกให้มาคันนี้เปลี่ยนเกียร์ที่สอง กระบะคันนั้นพร้อมไปชิดขอบทางต่อครับ
ต่อไปใครที่อบรมที่จังหวัดไหนท่านอาจจะได้สอบที่จังหวัดนั้นนะครับผมก็คือยุ่งยากไปอีกนะ ก็ พิจารณานะครับ ภาพที่ท่านเห็นแล้วก็เสียงที่ได้ยินเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ที่เจ้าหน้าที่นะครับกำลังทำการสอบนะครับ ผู้ขับขี่ใหม่แล้วก็รวมทั้งผู้ที่มาสอบแก้ตัวนะครับผม แต่คลิปตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้เลยสดๆตอนนี้คือบรรยากาศการที่ซ้อมก่อนนะครับ คือไม่ใช่สอบจริงนะ ตอนนี้ผมย้อนบรรยากาศให้ดูก่อนสอบนะครับว่า ภาพตอนแรกๆที่เห็นนะครับ ที่มีเสียงเจ้าหน้าที่นะครับ นั่นคือการสอบจริงนะครับ แต่ตอนนี้คือกำลังซ้อมนะครับ สาวเสื้อเหลืองนี่แหละนะครับ ก็แล้วก็คนหนึ่งอีกคนที่อยู่ในสนามนะครับ ทุกคนก็กำลังขับซ้อมกันแบบ ขมักเขม้นนะครับ ตั้งใจที่อยากจะสอบผ่านเอามากๆเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ทักษะของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าทักษะคนเราไม่เท่ากันนะครับ ดูจาก รถเก๋งคันดำนี้นะครับ เข้าไปแบบลักษณะนี้นะครับ ดูลักษณะแล้วเหมือนจะผ่านนะครับ ก็นางก็ลงมาดูนะครับผม ถ้าไม่เหยียบเส้นสีแดงนะครับ สอบไม่ผ่านนะครับ นะอันนี้ก็ถ้าเหยียบเส้นสีแดงถือว่าสอบผ่านนะครับผม ก็ใครที่จะไปสอบที่จังหวัดไหนนะครับ หลักการวิธีการก็จะคล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านก็หาดูสื่อต่างๆนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปสอบนะครับ ท่านจะได้มีความรู้เอาไว้สอบนะครับ ท่านจะได้ไม่ตื่นเต้นมากเกินไปนะครับ ส่วนเรื่องของรถนะครับ คันเล็กคันใหญ่ คันแบบไหนก็จะมีวิธีการของเจ้าหน้าที่นะครับ ผมก็จะมีการเลื่อนเสา มีการขยับเสานะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับผม ซึ่งบางจังหวัดนะครับ ก็จะเป็นการสอบแบบลักษณะ เหมือนมีสื่อเข้ามาช่วยนะครับ พวกประเภทแสงเลเซอร์อะไรนะครับ ท่านจะต้องสอบให้ได้ตามที่เขากำหนดไว้นะครับผม ส่วนรถกระบะคันนี้นะครับ กำลังฝึกซ้อมการที่จะถอยหลังเข้าจอดนะครับในช่อง ตรงนี้นะครับ เกียร์นะครับ ซึ่งถ้าเกินกว่านั้น นะครับ ถ้าท่าน 5 6 แล้วยังไม่ผ่านนะครับ ก็ ไม่น่าจะรอดนะครับ ดูลักษณะแล้วตัวรถยังไม่ทันได้เข้าได้ ข้างในกรอบนะครับ ผมที่ กำหนดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากจะเรียน อยากจะปรึกษา อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ โทรเข้ามาได้ครับ 0883350072 นะครับ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ๆ ก็ฝาก กดติดตาม ฝาก Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คันนี้ไม่ผ่านนะครับ คันนี้ซ้อมยังไม่ผ่านนะครับ แกก็จะซ้อมอีกนะครับ ซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะนี่คือเขายังให้ซ้อมได้นะครับ คือแต่ละจังหวัดนะครับไม่เหมือนกันนะ บางที่เขาก็ไม่ให้เข้าในสนามเลยนะครับ ก็ หาดูข้อมูลเอานะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็สอบ ก่อนสอบ นะครับ ซ้อมให้ได้นะครับ ก็คือซ้อมกันเล่นๆไปเรื่อยๆชิวๆจนกว่าสนามจะเปิดเวลาบ่ายโมงก็จะไม่ให้ซ้อมนะครับ ก็คือการเริ่มสอบจริงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ ทุกคนต่างก็จะซ้อมนะครับ อย่างเช่นเนี่ยรถเก๋ง นะครับ รถเก๋งก็จะมีช่องแคบของรถเก๋งนะครับ
อันนี้
เขาจะขยับเสานะ เขาไม่ใช่ว่า ช่องเท่ากันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้จักไม่รู้ว่าจะดูอะไรยังไง
คนขับยังไม่เคยขับรถในที่แคบ
ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ บางคนก็ไปซ้อมมั่วๆเอาไม่รู้อะไรสักอย่างนะครับ ก็ไปขับตามๆเข้าไป
ผมเดินไปดูแล้ว บอกว่ายังไม่เรียกชื่อเลย
นะ เนี่ยในช่องนี้จะต้องจอดรถให้ขนานนะครับ
แต่ว่านานแล้วนะ
กับช่องจอดนะ ถ้ารถเป็นลักษณะนี้ยังไม่ผ่านนะครับ
ตอนนี้น่าจะอยู่ข้างใน
คุณจะต้องเดินหน้าชิดซ้ายเข้ามาอีก แล้วก็ทำรถให้ขนานนะครับผม
คนเยอะ
อันนี้ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ก็ยังงงๆว่าจะเอายังไงนะครับ ขยับล้อไปมางงๆงงๆอยู่ เดินหน้าขึ้นมานะครับ ก็เหมือนจะเข้าใจนะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ยังมีช่องที่จะต้องเดิน เข้ามาทางซ้ายอีกนะครับ แต่ผู้ขับขี่ก็ไม่เข้าใจนะครับ ยังไม่เข้าใจก็ ที่สุดแล้วก็จะเอารถออกไปนะครับ และเวลาสอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่เข้าใจก็สอบตกไปนะครับ งานเข้าอีกนะครับ 3 วัน 5 วันได้มาใหม่อีกนะครับ ก็ไม่จบสักทีนะครับผม ก็ ให้หาข้อมูลหาแนวทางหาความรู้ก่อนนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม
เปลี่ยนเกียร์ที่สอง สาม กระบะคันนั้นพร้อมชิดขอบทางต่อครับ คันต่อไปเข้ามานำรถเข้ามากระจกซ้ายขวาเปิดเข็มขัดนิรภัยครับเขายังไม่ออกเลยครับคุณจะรีบไปไหน เปลี่ยนเกียร์ที่ห้าเขายังไม่เสร็จของเขาเลยคุณจะถอยไปทำไมคุณครับ เดินหน้าไปรอครับเดี๋ยวผมจะบอกคุณเองครับผม พร้อมไปชิดขอบทางต่อได้เลยครับไม่ลงมาดูก็จำรถออกจอดรถเอกสารมายื่นรับใบนัดครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆทำคันนี้พร้อมถอยครับคันนั้นคัน เก๋งขาวคันนั้นพร้อมชิดขอบทางต่อครับ
รัดนี่เมื่อเตรียมนี่เป็นรถหอม
นี่ละเวลาอธิบาย แต่ละท่าแต่ละท่าทำยังไง คุณจะทำยังไงทำต่อครับอธิบายไปแล้วครับผมรถเก๋งครั้งใช้โอกาสตัวเองให้คุ้มครับคุณจะตั้งลำยังไงแล้วแต่คุณครับใช้โอกาสตัวเองให้คุ้ม เปลี่ยนเกียร์ที่หนึ่ง สอง เดี๋ยวเรียกให้มาพื้นที่ตรงนั้นจะได้รถอีกหลายคันอยู่ครับให้ล้อหน้าคว่ำสันเนินไว้ รถคุณจะไม่ไหลลงไปนะครับแล้วจอดรอสักครู่ครับเดี๋ยวเรียกให้มาตอนนี้เปลี่ยนเกมที่สอง กระบะคันนั้นพร้อมไปชิดขอบทางต่อครับ